นี่คุณ ผมมีของดีจะให้คุณดู
ไม่เอาอ่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิ อันเนี้ยเป็นกำไลของฉันเองพอดีช่วงนี้ฉันร้อนเงินอ่ะเอางี้งั้นฉันขายให้คุณถูกๆเลยละกันไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ซื้อไม่เป็นไรงั้นลองหน่อยไหมล่ะ
อ้าวไอ้นี่ ลองก็ลองดีวะมีสองคนแล้วคิดว่ากูกลัวเลยไงรู้จักไหมคุณขแมอ่ะเฮ้ยนี่คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคือเขาหมายความว่าซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรคุณลองสวมดูก่อนก็ได้ถ้าคุณชอบคุณก็ค่อยซื้อ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะลองก็ลองมาเดี๋ยวฉันใส่ให้นะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยช่างเหอะฉันไม่ลองละอุ้ยเดี๋ยวก่อนสิมันจะเข้าแล้วเนี่ยโอ๊ย เจ็บ โอ้ย เนี่ยได้แล้วเนี่ยโอ้เจ็บดูมือฉันสิแดงไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงล่ะสวยไหมสวยใช่ไหมสวยไหมสวยใช่ไหม เป็นไงสวยไหมล่ะ
จะว่าไปก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วพวกคุณขายเท่าไหร่อ่ะ
88,000
ฮะ 88,000งั้นช่างเหอะฉันไม่เอาละ โอเคเดี๋ยวฉันถอดให้นะ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บมือฉันโอ๊ยเจ็บโอ๊ยอะไรเนี่ยต้นใส่มันใส่ง่ายมากเลยนะแต่ถอดไม่ออกอะดิงั้นเอาอย่างงี้ฉันลดราคาให้คุณเหลือ800 บาท800เหรอโอ๊ยอย่าว่าแต่800เลย80ฉันยังไม่มีเลยเนี่ย
นี่คุณ พูดดีๆไม่ชอบใช่ไหมกำไลเนี่ยคุณก็ใส่ไปแล้วถึงคุณชอบไม่ชอบอ่ะคุณก็ต้องซื้อไม่มีเงินสดใช่ไหมงั้นเอาของมีค่าของคุณมาแลกสิ
อ๋อ รู้แล้วนี่พวกคุณสองคนเป็นมิจฉาชีพต้มตุ๋นหลอกลวงใช่ไหมไม่รู้แหละยังไงฉันก็ไม่ซื้อส่วนกำไลเนี่ยพวกคุณจะถอดไม่ออกก็เรื่องของพวกคุณ เออก็ได้อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกันเดี๋ยวก่อน ถ้าพวกคุณทำมือฉันเจ็บตรงก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องพักฟื้นเป็นอาทิตย์พวกคุณลองคิดตามฉันดูนะไหนจะค่ารักษาค่าเสียเวลามันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ พวกคุณก็เลือกเอาละกันว่าจะยอมเสียกำไรนี่หรือจะยอมจ่ายค่ารักษากับค่าเสียเวลา นี่แกทำไมชอบไม่ใช่เหรอไอ้หลอกลวงคนอื่นเนี่ยดูสิว่าวันนี้ใครจะหลอกใครเอาดิถอดดิ เอาดิถอดดิถอดออกสิเฮ้ย ไม่ถอดแล้วฉันไปแล้วนะ จะไปจริงๆแล้วนะ ไปจริงๆแล้วนะ เฮ้ยมึงดูแผนของมึงดิเงินก็ไม่ได้เสียกำไรไปอีกกลับบ้านไปมึงไปแดกอาหารมาไอ้โจ๊กมานี่
โอ๊ยเจ็บเจ็บ
เหลือ800แปะ
งั้นเอางี้